โอ้โห อ่ะลูกค้ากระโปรงลูกฟูก รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าค่ะอาเซนมานี่ก่อน ฉันเจอ อ่ะลูกค้าเจองาน เบอร์เบอรี่นะคะ เจอเบอร์เบอรี่แบรนด์เนมแบรนด์ดัง ในกระสอบสายเดี่ยว สวยมาก สวยจริงนะคะอ่ะลูกค้าจ๋ามาที่งานกระโปรงกันต่อ กระโปรงลูกฟูกนะคะ ลูกค้าค่ะ กระโปรงลูกฟูก ไม่มีงานไหมพรมแขนสั้นหรอคะไหมพรมแขนสั้นไม่มีเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ จะมีเป็นไหมพรมบางนะคะ ลูกค้าไหมพรมบางนะ รหัสเอ่อ ดับเบิลยู เก้า ลูกค้า อ่ารุ่นนี้เป็นงาน เอ็ม เค แอล สี่ นะคะ ลูกค้า เอ็ม เค แอล สี่ นะคะ เป็นงานกระโปรงลูกฟูก ลูกค้า รอกัน หนักมาก ลูกค้ารอกันแบบ รอกันมานานมากกระโปรงลูกฟูก เพราะว่ามันน่ารักไง มันเป็นแบบนี้ไงลูกค้า เนี่ย เพราะว่ามันเป็นแบบนี้ไง มันน่ารักมากนะ เซนขอสายเดี่ยวเบอร์เบอรี่หน่อย เพราะมันน่ารักไง มันน่ารักมากเลย เนี่ยใส่คู่กันสิ เอาเนี่ย เอาคิ้วไหมล่ะ เออ เนี่ยคิ้วมาก อ่ะ ไปน้องสายเดี่ยว หลบก่อน ลูกค้ากระโปรงลูกฟูกรหัส แอล สี่ นะคะ เอ็ม เค แอล สี่ นะคะ ลูกค้าขาวงเล็บ corduroy นะคะ ตัวนี้เนาะ งานสวยมาก เป็นกระโปรงลูกสู้ ลูกสู้ ตอบแชทลูกค้าจนเบอร์ ป่าฉันพูดผิด ฉันบอกว่ากระโปรงลูกสู้ กระโปรงลูกฟูกลูกค้านะ อุ้ย กูก็ไม่ได้อยากจะด่าออกไลฟ์เลย <laughs> กูตกใจ อ่ะลูกค้า นี่กระโปรงลูกฟูกนะคะ งานป้ายลิงนะคะ รุ่นนี้โกดังราคาขายอยู่ตอนนี้นะหนึ่งร้อยกิโล สามพันเก้าร้อย บาทพอ สามพันเก้าร้อย บาทพอลูกค้ากระสอบรีวิวส่วนลดห้าร้อยใครอยากได้รีวิว F ได้เลยนะคะ ลูกฟูกเล็ก ลูกฟูกใหญ่หนูรับประกันงานแฟชั่นแน่นอนนะคะ หนูรับประกันว่างานแฟชั่นแน่นอนลูกค้านะ มีพวกแบรนด์ด้วยนะลูกค้าขาพวก Uniqlo จี ยู พวกเนี้ยลูกค้าขาเนี่ยมันเป็นสไตล์เนี้ยมันเป็นสไตล์แฟชั่นทรง A ลูกค้านะ แบบยาวมีไหมมีลูกค้าขานะ แบบยาวมีไหมมีค่ะ ลูกค้าคละกันมาในกระสอบนะคะ เนี่ยสไตล์แบบว่า วาย ทู เค Vintage ลูกค้าจะเอาไปตัดก็ได้นะคะ จะเอาไปตัดก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นงานกระโปรงลูกฟูกที่ เดี๋ยวนะ ลูกค้ารับรีวิวแล้ว พี่บอเบียโบบะรับรีวิวนะคะ พี่บอเบียโบบะนะ แคปได้เลย ไม่พูดอะไรงั้น พี่บอเบียโบบะนะคะได้ พี่พี่บัตเตอร์นะคะไม่ทันเนาะ กระสอบใหม่ได้พี่ราคาถูกมาก สามพันเก้าร้อย นะพี่บอเบียได้นะหนูทำส่วนลดรีวิวให้ห้าร้อยเหลือ สามพันสี่ร้อย บาทนะจ๊ะคุณพี่จ๋าสวยมากสวยมากสวยมากนะไว้ไว้เรามาแบบว่า ไม่รู้จะหมดหรือยังนะไม่รู้จะหมดป่ะนะถ้าทำรีวิวนี้แล้วอะถ้าเปิดรีวิวแล้วอะ มันจะหมดนะคะลูกค้างานสวยมันออกเป็นทรงแบบแฟชั่นไม่แก่ลูกค้าเป็นสไตล์แบบน่ารัก นะคะเนี่ย เป็นสไตล์น่ารักอันนี้สีม่วงเผือก หายากนะคะลูกค้ากระโปรงลูกฟูกกระโปรงลูกฟูกกางเกงลูกฟูกตอนนี้หายากลูกค้าและจะเข้าหน้าร้อนแล้วนะเหมือนเดิมรุ่นนี้ซื้อเยอะมีราคาส่งให้นะคะลูกค้าค่ะขอโควต้าโรงงานมาได้แค่ประมาณห้าสิบกระสอบเท่านั้นลูกค้าค่ะนะไม่ได้มาเป็นร้อยเลยลูกค้าได้มาแค่นี้นะคะได้มาแค่นี้เลย อะดิเอวสูงนะเอวสูงอุ้ยมีลายทหารด้วยน่ารักมาก ลูกฟูกลอนเล็กลอนใหญ่ลูกค้ามาหมดเลย อ่ะห้าสิบสามท่าน สามพันเก้าร้อย ไปออเดอร์หลังบ้านได้เลยใครอยากมาซื้อสินค้าหน้าโกดังนะคะลูกค้าขา มาได้พรุ่งนี้มาได้เลยลูกค้าแต่แนะนำนะเอา จี ยู จี ยู มาแล้ว จี ยู มาแล้วแนะนำนะใครที่จะมาซื้อหน้าโกดังลูกค้าให้เปิดบิลไว้ก่อนนะคะเปิดบิลฝากไว้ก่อนค่ะลูกค้าขาจะรวดเร็วนะคะจะรวดเร็วกว่ามาซื้อหน้าร้านโดยตรงนะคะเพราะว่าถ้าเปิดบิลไว้แล้วอย่างเงี้ยก็คือ ทางคลังเขาก็จะแบบว่าเออเห็นบิลให้ลูกค้าเซ็นบิลแล้วเอาของมาได้เลยนะคะ โอ้โหสวยมากเลยอ่ะ สวยมากรีวิวขายแล้วนะ รีวิวขายแล้วสวยจริงสะอาดใหม่สวย ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลย เอาไปขายคู่กันได้เลยสไตล์แบบ ไอ จี มินิมอลเลยอ่ะลูกค้านะรีวิวขายแล้วนะ แล้วเป็นงานเอวสูงอ่ะ เอวสูงทรงสวยอ่ะลูกค้าอันนี้แบรนด์ไหม เอวสูงทรงสวยอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบ เนี่ยมีที่ตากผ้ามีที่ห้อยไม้แขวนนะเกี่ยวไม้แขวนเออ ใครที่แบบเออ หาอยู่รุ่นนี้สไตล์นี้ก็จัดได้เลยอันนี้ไม่กลางนะเพราะว่า
พี่บัตเตอร์บอกเปิดอีกค่ะ
น้อง ไม่ทันแล้วเลิกงานแล้วค่ะคุณพี่ค่ะเนี่ยหนู
ทางมากำลังมากดดัน
ใช่วันนี้กำลังโดนโดนกดดัน นี่ ลูกฟู กระโปรงลูกสู้
แฟชั่น แฟชั่นของปีนี้
กระโปรงลูกสู้นะนี่ลูกค้าสวยจริง ลูกค้าเอาเลย สามพันเก้าร้อย นะขายราคานี้เลยนะคะ
จะหมดแล้วนะ
เอ
กินเปิดบินส่งชลบุรีสิบลูก
อ ว้ายลูกค้าเอ้า ไม่เหลือไม่เยอะแล้วเหลือไม่เยอะแล้ว
เปิด ลูกค้ามาเปิดอีก
เหลือไม่เยอะแล้วจ้ะแม่เหลือไม่เยอะแล้ว
ให้ดูพนักงาน นี่พนักงานยืนรอกลับบ้านแล้วลูกค้า พนักงานยืนยืนวีนแล้ว จะให้กลับบ้านแล้ว จะขอกลับบ้านแล้ว
อันนี้ของ Royal Farm นะคะ สีดำแต่งกระดุมหน้าแบบนี้สวยมาก
อันนี้เป็นของเรายกคันนี้
ด้านนี้ Royal Canin นะคะ ต้นตำรับ อุ้ยได้ Uniqlo ป้ายห้อย เอาเธอ เธอเอา Uniqlo ป้ายห้อยจริงไหมเอาดูดิอ่ะนี่ อ่ะ ได้ Uniqlo ป้ายห้อยด้วยอ่ะ
ก็แบรนด์เอิร์ธค่ะ
แบรนด์เอิร์ธ งานน่ารักมากลูกค้าเอาไปใส่กับเออเสื้อแฟชั่นก็ได้ เอาไปใส่กับเสื้อสายเดี่ยว เอาไป match กันก็ได้ หรือว่าจะไปใส่กับรุ่นตัวเออเสื้อยืดแขนสั้นแขนยาวได้เลย ลูกค้าน่ารักน่ารักน่ารักเลยนะคะกระสอบรีวิวขายแล้วนะคะ ไม่ได้เปิดให้แล้วนะ ไม่ได้เปิดให้แล้วนะ ตัวนี้ก็มีลูกค้าเจ้าใหญ่มาตัดไปด้วยสิบกระสอบ เนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดใหม่
แบบมินิมอลมาก
เป็นลูกสู้ เป็นกระโปรงลูกสู้
<laughs> เนี่ยมินิมอลมากแล้วเขาแบบ เอวเล็กอะลูกค้าสวยมากเลยอะ ลูกค้าเอาไปรีดนะ ต้องเอาไปรีดถ้ารีดจะสวยเลยนะคะ อันนี้เขาอัดมาให้ลูกค้าอ่าเดี๋ยวน้องแนนลืมแจ้งจำนวนตัวเลย ตัวนี้จำนวนตัวก็จะอยู่ที่ประมาณประมาณนะ ประมาณ สองสิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด โดยประมาณลูกค้าแล้วแต่ว่าจะได้แบบสั้นแบบยาวนะลูกค้าเนาะเพราะว่าลูกฟูกเขาก็ค่อนข้างมีน้ำหนักเนาะลูกค้าค่ะเนาะประมาณ ยี่สิบห้าจ๋า
แอดมินน้องแนนพรุ่งนี้มีรีวิวป้ากางเกงป้าย เอ็ม เค ไหมคะ
กางเกงใช่ไหมเดี๋ยวจะมีเป็น พี สิบเอ็ด ลูกค้าผ้าโพลีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีงานเสื้อยืดแขนสั้น จะมีงานสูทนะคะ เจ สิบสาม วงเล็บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีเป็น กางเกง พี สิบเอ็ด ลูกค้า แล้วก็ costume นะ ถ้าไม่หมดก่อนนะ เดี๋ยวเอา costume มาเปิดให้ อา จี ยู ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ คุณพี่ขานะ เอาให้ทันล็อตนี้นะ หนูออเดอร์โรงงานมา ห้าสิบ ลูกนะคะ ต้องเอาให้ทันนะ ของขาดไปประมาณ โอ้โห ของเข้าล่าสุดช่วงสิงหาลูกค้าเนี่ย จนถึงตอนเนี้ย
เริ่มมาน้อยแล้วนะ
จนถึงตอนเนี้ยลูกค้าคิดดูดิว่ารอนานไหมล่ะ แล้วสีเขาแบบมินิมอลมากลูกค้าอ่ะของ Uniqlo นะคะ มีแบบโทนน้ำตาล โทนครีม ทรงแบบ สั้นแฟชั่นน่ารักน่ารักก็มี เนี่ย ลูกฟูกเล็ก ลูกฟูกใหญ่ลูกค้าสวยจริงๆนะ ลูกค้าขา สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลย สามพันเก้าร้อย
ไม่เก็บได้เลย
ราคานี้เลยคุณลูกค้าจ๋านะ กระสอบรีวิวขายแล้วนะ พี่บอเบียได้นะ มีว่างเป็นกระสอบใหม่ให้นะคะ ลูกค้า นี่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 อ่ะขออนุญาตนะ ขออนุญาตโกยนะลูกค้า เนี่ยทรงแบบเนี้ย ทรงแบบกระดุมหน้าแบบเนี้ยลูกค้า
โยนไปสอง
น่ารักมาก น่ารักมากนะคะลูกค้าแล้วก็พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เช้ามาเดี๋ยวมารอเลยนะคะเดี๋ยวมารอเลยเหมือนเดิมกระสอบรีวิวมีส่วนลดให้นะจ๊ะเดี๋ยวมารอเลยเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดงานเดี๋ยวไล่เปิดงาน เอ็ม เค ล็อตใหม่ให้นะคะลูกค้า โอ้โหสีชมพูแบบ จึงชมพูแบบชมพู ชมพูแบบอือหือ เขามีลวดลายด้วยอ่ะคุณพี่ได้ลวดลายไปด้วยไซส์ดีรุ่นนี้เป็นงานญี่ปุ่นเกรดหัวผ้าผสมกลางผ้านะคะลูกค้าค่ะนะเขาอัดให้แน่นมากเลยอ่ะ อัดมาแบบแน่นๆเลย นะคะสีหวานๆมีสีโทนเข้มๆมีลูกค้านะอ่ะอินงินะคะอันนี้ของอินงินะ
นี่
อินงิหนึ่งร้อยกิโล สามพันเก้าร้อย ลูกค้าทักแชทสั่งซื้อสินค้าหลังบ้านได้เลยพรุ่งนี้มีรอบจะส่งนะ Business Idea นิ่มซี่เสงแล้วก็ขนส่งพยานะคะลูกค้าตัดยอดวันนี้สามทุ่มนะวันนี้ก็จะได้อยู่กับแอดมินพลอยนะคะหลังบ้านเนาะลูกค้าจ๋าเนาะ
หนาหนา
ทักแชทได้เลย
ไปดื่มเหล้า
<laughs>
บอกค่ะเรียกของลูกค้า
รีบนิดนึงนะคะลูกค้าวันนี้แอดมินพลอยมีปาร์ตี้นะคะเป็นสังสรรค์ปาร์ตี้นะคะ ดื่มเหล้าอะไรง่ายๆ ไอ้ไอ้คนขี้เมา นะคะ
สั่งได้เลยลูกสู้
สั่งได้เลยใครจะส่งเอ่อ ใครจะ ไม่ต้องโดนัทก็ได้นะเอาเป็นแบบ โซจูหรือเบียร์ลังก็ได้
ห้ามเรียกรับสินบนจาก
โอ้ยขออภัยขออภัยขออภัยขอโทษนะ นี่น่ารักมากยูนี้ ลูกค้าสวยมากขอบคุณพี่บอเบียบบวิดูดิมันยืนก่อน มันยืนแบบ
มันกดดันอ่ะ
เอออ่ะลูกค้าขา อ่ะอ่ะเดี๋ยวโกยให้พี่บอเบียดูก่อนพี่จ๋ายังได้อีกเยอะเลยนะคะ
พี่พอเบียร์เขาซื้อไปแล้วนะลูกหนึ่ง
ใช่เหรอ
เขาก็เอฟรีวิวต่อ
อุ้ยปังมากเลย พี่เขาอัดมาแน่นนะต้องเอาไปแบบว่า คลี่ผ้าก่อน
นี่สีฟ้าสีโทนสีฟ้าสวย
สวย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 เลยคุณพี่จ๋าสวยเลยน่ารักมาก
ฟ้าสีขาว
แบรนด์เยอะอันนี้คือดูแบรนด์แบบไม่ทั่วนะอันนี้ดูแบบไวๆนะคะอันนี้ดูแบบไวๆให้ ดูดิสวยมากน่ารักมากนะคิวมาก สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นใครสนใจ ทักแชทสั่งซื้อสินค้าหลังบ้านได้เลยลูกค้า งานคือแบบใหม่ๆปังๆฉ่ำๆลงเช้าๆเลยค่ะนะคะลงเช้าๆสวยมาก ฝากไว้ด้วยกับงานรุ่นนี้นะคะลูกค้าขานะไปก่อนลูกค้าวันนี้พรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวมีรีวิวป้าย เอ็ม เค ต่อให้รัวๆยาวๆเลยรอติดตามได้เลยนะคะกับแอดแมน นี่ แอดแมน แอดแมน
แอดมินลูกแม่
แอดมินแนนนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวรอติดตามกันวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เล่นสิ ท่าไหนอะ คือ